สวัสดีครับ วันนี้จะมา เล่าเรื่องโลกวิญญาณ ตอนที่4นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมจะ เล่าถึง เรื่อง ผีใบ้หวยนะครับผีใบ้หวย แต่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็นเทวดานะครับที่มาใบ้หวยให้ผม เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่ฝึกนั่งสมาธินะครับบ่อยๆ ผมก็จะเข้าไปนั่งสมาธิในวัดนะครับในท่าน้ำที่ไม่ค่อยมีคนนะฮะเป็นวัด หรือบางทีเนี่ยผมก็จะมักจะเข้าไปนั่งสมาธิ ในเมรุหรือว่า ในโกศนะครับที่ใส่ศพนะฮะ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับชอบไปนั่งรู้สึกนั่งแล้วมันสงบดี นะครับ พูดแล้วก็ขนลุกนะ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อผมกลับมานอน ที่บ้านนะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมฝันนะครับ ความฝันเนี่ยมันประหลาดมาก ผมฝันว่า ตัวผมเนี่ย เป็นโจรนะครับเป็นเหมือนกับ อะไรอะ พวกนักจารกรรม ข้อมูลหรืออะไรแบบเนี้ย ผมก็เป็นโจรใส่ชุดสีดำเนี่ยนะครับ ใช้สลิงเนี่ยปีนขึ้นไปในตึกมันเหมือนกับหนัง หนังพวกอเมริกาเนี่ยที่แบบคนแบบโหนตึกเป็น โจรแล้วก็ต้องผ่านพวกอะไรอะ ผ่านพวกระบบ ความปลอดภัยพวกเลเซอร์พวกอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนผมลัดเลาะขึ้นไปตามตึกแล้วก็ต้องผ่านเข้าไปในห้องที่มีเลเซอร์อย่างเงี้ย ผมก็หลบเลเซอร์หลบอะไรเข้าไปประมาณนี้นะ เข้าไปถึงเนี่ย ก็ไปเจอตู้เซฟอยู่ตู้หนึ่ง ซึ่งในตู้เซฟตู้เนี่ย มันก็มี มันต้องมีรหัสใช่ไหมฮะให้เราต้องกดรหัสเข้าไป ไอ้ตัวผมเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันรหัสอะไรอ่ะเราไม่รู้รหัสอ่ะ มันนึกรหัส เราจะรู้ได้ไงแม้มันอยู่ในฝันใช่ไหม ก็อยู่ดีๆนะครับมีเสียงมากระซิบข้างๆหูเราอะ ว่า70ตัวนะครับ ซึ่งเสียงนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกับเสียงที่อยู่ในสมองครับมันเหมือนกับเสียงคนพูดข้างๆเราเลยนะครับ มันเหมือนกับเสียงคนที่พูดก้องมาในหูเราข้างๆกระซิบอ่ะ70ตัว ผมไม่ตื่นขึ้นมาเลย โอ้โห จำได้ครับว่าเขาบอก70ตัวผมก็เลย เช้าเนี่ยผมก็เลย ตื่นมานะครับแล้วก็ลงไปบอกแม่นะครับว่า เนี่ยแม่ผมฝันอย่างเงี้ยนะ แม่ผมก็วิเคราะห์ว่าคือเขาเป็นคนซื้อหวยนะผมไม่เป็นคนซื้อนะครับ แม่ผมก็วิเคราะห์เอ๊ะ70ตัว70หรือ07หรือเปล่าเห็นไหมแม่ผมก็พูดอย่างเงี้ย ปรากฏว่านะครับผมก็เอาเรื่องตัวนี้ไปบอกเพื่อน ที่เล่นฟุตบอลด้วยกันนะครับตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อายุประมาณ20กว่าๆนะครับ20ปลายๆนะครับ ไปบอกว่าอ่ะ เพื่อนคนนี้ก็ชื่อแป๊ะนะครับ แป๊ะบอกแป๊ะว่าแป๊ะเมื่อคืนผมฝันเนี่ยไปซื้อดิ อาจจะ70หรือ07ก็ได้นะ70ตัวเขาบอกเลย ปรากฏว่างวดนั้นนะครับออกอะไรรู้ไหมครับ ออก70นะครับออก70จริงๆนะครับ ผมเนี่ยโอ้โหก็ไปถามแม่แม่เป็นไงซื้อไหม ที่ไหนได้ครับแม่ผม ไม่ได้ซื้อ แม่ผมไปซื้อ23หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็บอกทำไมแม่ไม่ซื้อเขาก็บอกเอาแล้วทำไม ผมไม่ซื้อเองล่ะ ก็ผมไม่ได้เป็นคนเล่นหวยนะครับ เนี่ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เรื่องผีใบ้หวยเนี่ยมีจริงนะครับไม่ใช่ไม่มีจริง คนที่โดน ที่ได้รับสารตรงเนี้ย ผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้อาจจะเป็น ญาติโกโหติกาของเราเนี่ยที่เขามีบุญสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขามาให้นะครับ ให้อะไรครับมาให้โชคให้ลาภเรา แต่เราจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับอย่างดวงผมเนี่ยไม่ใช่ดวงคนเล่นหวยเล่นพนันผมก็ไม่ซื้อผมอาจจะไปให้โชคกับเพื่อนผมหรือใครครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมาบอกว่า เรื่องที่มีการใบ้หวยกันเนี่ยนะครับ มันมีจริงๆนะครับ และทุกวันเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะทำไม เทวดาหรือญาติหรือผีหรืออะไรที่เขารู้เนี่ยเขาไปรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้ได้ยังไงว่าหวยจะออกตรงนั้น นะครับหรือว่าผีที่เทวดาเนี่ย เหมือนมี time machine เนี่ยนั่งดูไทม์ไลน์ที่มันจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ หรือดูว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรได้ ซึ่งเรื่องเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะครับเรื่องบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่จริงๆนะครับ โอเคครับวันนี้สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ